คุยแป๊บเรื่องบอล อี พี นี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีของทีมโต๊ะเล็กฟุตซอลทีมชาติไทยครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับคว้าเหรียญทองในศึกฟุตซอลซีเกมมาครองได้สำเร็จครับโดยฟุตซอลในมหกรรมซีเกมนะครับเป็นการลงสนามเจอกันระหว่างทีมชาติไทยครับพบกับเวียดนามซึ่งเป็นเกมนัดสุดท้ายนะครับโดยการแข่งขันฟุตซอลในซีเกมครั้งนี้ที่ประเทศเวียดนามเนี่ยเขาก็แข่งขันแบบพบกันหมดนะครับโดยหาทีมที่มีคะแนนมากที่สุดครับคว้าเหรียญทองไปครองครับโดยไทยโคจรมาพบกับทางเวียดนามนะครับโดยเกมนี้ครับทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีกว่าครับเมื่อเอาชนะเวียดนามไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับโดยได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่สามนาทีแรกของเกมจากโมฮัมหมัดอุสมานมูซาครับดาวยิงตัวเก่งของทัพโต๊ะเล็กทีมชาติไทยครับก่อนที่พีรพัฒน์แก้ววิไลครับจะมาทำประตูตอกย้ำชัยชนะในนาทีที่สิบนะครับโดยรูปเกมในวันนี้ทีมชาติไทยก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าเล่นเกม high pressing สูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเกมรับก็ยังคงเหนียวแน่นมากครับโดยเฉพาะการเซฟของคทาวุฒิหานคำพาซึ่งมีส่วนสำคัญครับที่ทำให้ทีมชาติไทยไม่เสียประตูแล้วก็คว้าชัยชนะจากเวียดนามได้สำเร็จนะครับก็ทำให้ทีมชาติไทยครับคว้าเหรียญทองซีเกมเป็นสมัยที่ห้าเรียบร้อยแล้วนะครับโดยลงสนามสี่นัดเก็บได้สิบแต้มครับขณะที่อินโดนีเซียครับได้เหรียญเงินนะครับสี่นัดมีอยู่แปดแต้มขณะที่เวียดนามเจ้าภาพครับสี่นัดมีเจ็ดแต้มครับคว้าเหรียญทองแดงไปครองนะครับก็ถือว่าทัพฟุตซอลไทยในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเพราะว่าคว้าได้ทั้งสองเหรียญทองเมื่อวานนี้ครับทีมฟุตซอลหญิงก็คว้าเหรียญทองไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นความมั่นใจนะครับแล้วก็ทำให้ทีมฟุตซอลไทยมีมีกำลังใจในการที่จะพัฒนาต่อไปโดยเฉพาะในการแข่งขันฟุตซอลในระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ยินดีกับทัพฟุตซอลไทยด้วยนะครับเรื่องต่อมานะครับไปอัปเดตเรื่องทัพช้างศึกทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับที่เตรียมลงทำศึกฟุตบอลชายซีเกมรอบชิงชนะเลิศกับทีมชาติเวียดนามในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือวันอาทิตย์นี้นะครับล่าสุดมาดามแป้งครับนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมก็ได้ออกมากำชับนักเตะทุกคนนะครับต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าเกมกับเวียดนามเนี่ยเชื่อว่านักเตะจะเจอที่เด็ดของทัพดาวทองอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าปะทะหนักแล้วก็การยั่วยุซึ่งมาดามแป้งเนี่ยก็เจอสถานการณ์จริงมาแล้วนะครับในเกมล่าสุดซึ่งแฟนบอลไทยก็คงเห็นกัน ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นการหัวร้อนของวิลเลียมเวเดเชอร์จนได้รับใบแดงไล่ออกจากสนามนะครับก็ทำให้เจ้าตัวหมดสิทธิ์พลาดลงสนามในรอบชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงทางโจทานเข็มดีก็มีอารมณ์ร่วมกับเกมเช่นเดียวกันนะครับแม้จะเป็นการปั่นประสาทคู่แข่งเองก็ตามนะครับแต่ก็สุ่มเสี่ยงที่จะได้รับใบแดงไล่ออกจากสนามเช่นเดียวกันนะครับมาดามแป้งก็ได้ออกมากำชับก่อนนะครับโดยผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับมาดามแป้งก็บอกว่าเขาเข้าใจดีนะครับกับบรรยากาศในสนามเพราะว่าทุกคนคงกดดันแล้วก็พยายามสู้เต็มที่ซึ่งคุณแป้งเขาก็พูดดีนะครับว่าจะไม่มีการโทษกันและกันนะครับแต่ก็จะได้เตือนนักเตะเพราะว่านักเตะหลายคนก็เป็นวัยรุ่นนะครับหากดูอายุจริงๆก็ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีเท่านั้นก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าอยู่ในวัยว้าวุ่นเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งทางมาดามแป้งเนี่ยก็กำชับนักเตะไปแล้วนะครับว่าอยากให้ควบคุมอารมณ์กันให้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ขอโทษแฟนฟุตบอลทุกคนนะครับที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจกับอาการของนักเตะทีมชาติไทยหลายๆคนนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่กดดันนะครับก็เชื่อว่าประสบการณ์ครั้งนี้เนี่ยจะทำให้นักเตะมีความแข็งแกร่งด้านร่างกายแล้วก็เป็นภูมิต้านทานที่ดีครับในการก้าวไปเป็นนักเตะที่ดีของทีมชาติไทยในอนาคตย้ำอีกทีนะครับเก้าสิบนาทีแล้วก็ตลอดเกมหากมีการต่อเวลาพิเศษเนี่ยนักเตะทุกคนจะต้องเล่นอย่างมีสมาธิแล้วก็นิ่งที่สุดนะครับล่าสุดทีมชาติไทยก็เดินทางถึงกรุงฮานอยเรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางมาโนโพกิ้งก็จะปล่อยให้นักเตะได้พักหนึ่งวันเต็มก็คือวันนี้จะไม่มีการฝึกซ้อมนะครับเมื่อวานก็ลงสนามกันมาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วนะครับก็เชื่อว่าหนึ่งวันเนี่ยก็จะทำให้สภาพร่างกายของนักเตะมีความสดมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องสถานการณ์นะครับโดยเฉพาะสนามฝึกซ้อมที่เป็นประเด็นดราม่าว่าทางเวียดนามเนี่ยจะไม่ให้ไปฝึกซ้อมที่สนามมีดินสเตเดียมซึ่งเป็นสนามในรอบชิงชนะเลิศนั้นนะครับผมก็ได้รับข้อมูลนะครับว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยก็เตรียมสนามให้กับทีมชาติไทยได้ฝึกซ้อมก็อยู่ไม่ห่างจากที่พักมากนะครับซึ่งสภาพสนามเมื่อดูจาก Google แล้วก็ถือว่าเป็นสนามที่พอที่จะลงฝึกซ้อมได้นะครับก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีของทางฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับส่วนการฝึกซ้อมเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนทางมาโนโพกิ้งจะลงแท็กติกมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะให้นักเตะลงฝึกซ้อมมากเพียงใดเนี่ยก็ต้องไปรอลุ้นในวันพรุ่งนี้แต่เชื่อว่าการฝึกซ้อมก็คงไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับแต่อีกข้อมูลหนึ่งนะครับที่ผมได้รับข้อมูลมาจากทีมงานที่ไปติดตามข่าวอย่างประเทศเวียดนามก็ได้มีการยืนยันนะครับว่าสนามมีดินสเตเดียมเนี่ยพื้นสนามนี่แย่มากเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสนามแห่งนี้นอกจากจะแข่งขันฟุตบอลชายแล้วนะครับยังเป็นสนามแข่งขันกรีฑาพื้นสนามแย่มากครับซึ่งผมเชื่อว่าการที่ ทางทีมชาติไทยไปฝึกซ้อมที่สนามที่ทางฝ่ายจัดการแข่งขันจัดไว้ให้ก็คงไม่แตกต่างกับสนามแข่งขันที่จะใช้จริงในรอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสภาพหญ้าเนี่ยที่สนามบีดิสเตเดียมมันแย่จริงๆนะครับส่วนมันจะฟื้นฟูได้แบบที่สมบูรณ์ในรอบชิงชนะเลิศที่จะเจอทีมชาติไทยหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนะครับแต่ว่าผมยังเชื่อว่าการฟื้นฟูหญ้าแล้วก็หญ้าสนามที่ได้รับความบอบช้ำแบบนั้นคงฟื้นฟูได้ยากนะครับแต่ก็หวังว่านักเตะไทยจะมีการที่จะปรับตัวแล้วก็คุ้นชินแล้วก็ที่สำคัญเล่นอย่างไม่เกรงกลัวคู่แข่งอย่างเวียดนามนะครับส่วนทางปาร์คฮังซอนะครับกุนซือของทีมชาติเวียดนามก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่ามีแผนรับมือทีมชาติไทยเป็นอย่างดีนะครับเราเคยเห็นปาร์คฮังซอมาเยอะแล้วนะครับว่าแผนการเล่นของเวียดนามในช่วงหลังเนี่ยก็คือการเน้นพละกำลังนะครับแล้วก็เล่นได้อย่างดุดันซึ่งสไตล์การคุมทีมของปาร์คฮังซอเนี่ยมันจะคล้ายๆซินตยองของอินโดนีเซียซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยจะเจอเกมหนักแล้วก็การปะทะรวมไปถึงการยั่วยุตลอดทั้งเกมแน่นอนนะครับซึ่งมาดามแป้งได้ออกมาบอกว่านักเตะควรมีสมาธิกับเกมก็ถือว่าเป็นการกำชับแล้วก็ดับไฟตั้งแต่ต้นลมอย่างถูกต้องแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ทีมชาติไทยจะเจออย่างแน่นอนนะครับเกมหนักผมว่าเวียดนามจะเล่นหนักกว่าอินโดนีเซียอย่างแน่นอนนะครับก็ที่สำคัญแฟนฟุตบอลเนี่ยที่ปลุกเร้าข้างสนามน่าทำให้เกมเนี่ยเดือดขึ้นพอสมควรนะครับแล้วก็ที่ระวังเป็นพิเศษนั่นก็คือการเข้าปะทะในกรอบเขตโทษนะครับการที่การแข่งขันครั้งนี้ไม่มี วี เอ อาร์ เนี่ยอาจจะต้องทำให้นักเตะเนี่ยต้องมีสมาธิแล้วก็เข้าสกัดคู่แข่งนะครับโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษอย่างละเอียดขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งแผนการแข่งขันที่ปาร์คฮังซอจะนำมาติดตั้งให้เวียดนามอีกหนึ่งแท็กติกแน่ๆนั่นก็คือสูตรรถบัสครับเพราะว่าทีมชาติเวียดนามเนี่ยพวกเขาเน้นเรื่องเกมรับอันหนาแน่นนะครับแล้วก็ใช้จังหวะสวนกลับเร็วแต่ว่าตัวของเวียดนามเนี่ยก็ไม่ค่อยมีตัวคล่องหรือว่าตัวที่เทคนิคสูงๆอย่างเหงียนกวางไฮของทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่นะครับแต่ส่วนใหญ่ของพวกเขาเน้นลูกโจมตีกลางอากาศครับซึ่งเป็นอาวุธลับสำคัญซึ่งทีมชาติไทยต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าเกมรอบรองชนะเลิศกับมาเลเซียเนี่ยทีมชาติเวียดนามก็ได้ประตูชัยจากลูกโหม่งเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับสูตรการนอนนะครับผมว่าทีมชาติเวียดนามคงต้องเตรียมชุดนอนแล้วก็เครื่องนอนไปใช้ในสนามอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสไตล์การเล่นของเวียดนามในช่วงหลังอย่างที่เราเห็นชัดเจนอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการนอนถ่วงเวลานะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ทีมชาติไทยจะเจออย่างแน่นอนนะครับในตลอดเกมในการเจอกับเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศครับก็หวังว่าทีมชาติไทยนะครับจะคว้าชัยชนะแล้วก็คว้าเหรียญทองมาฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยให้ได้ตามเป้าหมายครับข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวเรื่องการยกย้ายซื้อขายตัวผู้เล่นในเวทีฟุตบอลรีโวไทยลีกนะครับล่าสุด บี จี ปทุมยูไนเต็ดทีมรองแชมป์ฟุตบอลรีโวไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการเปิดตัวนักเตะคนที่สองต่อจากอดิศักดิ์ซอสูงเนินนั่นก็คือเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรครับปีกขวาทีมชาติไทยมาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งข่าวนี้ก็ไม่ใช่ข่าวใหม่แต่อย่างใดนะครับหากใครติดตามช่องคุยแป๊บเรื่องบอลหรือว่าติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยก็จะรู้ดีนะครับว่าข่าวนี้ มีข่าวลือออกมาแล้วนะครับว่าทาง บี จี จะคว้าเจริญศักดิ์วงกรนะครับซึ่งเจ้าเท่ก็ไม่สามารถช่วยสมุทรปราการซิตี้รอดตกชั้นในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับซึ่งสถานการณ์การเงินของสมุทรปราการซิตี้ก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับก็ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นแล้วก็การมาของเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยก็จะเป็นการทดแทนสองผู้เล่นที่ย้ายไปเล่นในต่างประเทศอย่างชวัฒน์วีรชาติแล้วก็ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์นะครับซึ่งน่าจะได้ข้อสรุปในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับซึ่งทางชวัฒน์วีรชาติก็จะไปร่วมทีมเซโซโอซาก้านะครับส่วนทางปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ก็อยู่ในช่วงพิจารณานะครับว่าจะเลือกไปเล่นให้กับสโมสรไหนนะครับส่วนนักเตะที่เตรียมย้ายเข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งคนของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั่นก็คือเจสซี่เคเรนครับปีกขวาลูกครึ่งออสเตรเลียฟิลิปปินส์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เคเรนก็เคยเล่นให้กับทางอุดรธานี เอฟ ซี นะครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็เป็นการเสริมเกมรุกริมเส้นสองคนเลยนะครับสำหรับทาง เดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับซึ่งต้องบอกว่าพวกเขาทุ่มเงินซื้อนักเตะเพื่อที่จะพาทีมก้าวไปเบียดลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าให้ได้ซึ่งเป้าหมายใหญ่ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับพวกเขายังเล็งกฤษดากาแมนครับกองกลางของทางชลบุรี เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับซึ่งดีลนี้ทางสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยต้องการคว้ากฤษดากาแมนเป็นอย่างมากนะครับก็อยู่ในช่วงที่ต้องรอให้ชลบุรี เอฟ ซี เสร็จสิ้นภารกิจในฟุตบอลถ้วยรีโวลีกครับก่อนนะครับค่อยจะมีการเดินเครื่องเจรจาอย่างเป็นทางการหากทางฝ่ายบริหารของทางชลบุรี เอฟ ซี นะครับเปิดเจรจาแล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่องค่าตัวและสามารถตกลงกันได้นะครับบิ๊กดีลครั้งนี้ระหว่างกฤษดากาแมนชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก็รอลุ้นนะครับว่ากระบวนการซื้อขายนักเตะของกฤษดากาแมนชลบุรีแล้วก็ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะได้จุดลงตัวกันแบบไหนนะครับแล้วก็จะมีการโยกย้ายกันเกิดขึ้นหรือเปล่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามกันอย่างยิ่งนะครับล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับก็เป็นข่าวของน้องใหม่นะครับลำพูนวอริเออร์ซึ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกสองหรือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพแล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในศึกฟุตบอลลีกไทยลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับล่าสุดก็ได้มีการเปิดตัวเฮดโค้ชคนใหม่แล้วนะครับนั่นก็คือโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสงนั่นเองนะครับโดยก่อนหน้านี้กุนซือของทางลำพูนวอริเออร์เป็นวันเดอร์แลนด์นะครับกุนซือชาวบราซิลก็มีการแยกย้ายกันเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่จบฤดูกาลแล้วก็ล่าสุดก็เป็นทางโค้ชโอ่งนะครับที่เข้ามาคุมทีมทางลำพูนวอริเออร์สู้ศึกในฤดูกาลหน้านะครับก็ต้องมารอดูว่าโค้ชโอ่งจะสามารถเรียกศรัทธาแล้วก็แสดงฝีมือพาลำพูนวอริเออร์ไปได้ไกลแค่ไหนในเวทีลูกหนังไทยลีกสูงสุดครับส่วนอีกหนึ่งคนนะครับก็เป็นนักเตะของชลบุรี เอฟ ซี นะครับกิดี้คานยุคล่าสุดก็มี การยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าเขาจะย้ายออกจากถิ่นชลบุรีสเตเดียมหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าทางคาเฟเอลไฮฟานะครับทีมในลีกอิสราเอลก็ได้มีการเปิดเผยผ่านแฟนเพจของพวกเขาแล้วนะครับว่าจัดการคว้าตัวกิดี้การยุคมาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางการยุคเองจะเดินทางไปอิสราเอลนะครับหลังเสร็จสิ้นภารกิจศึกวอลลีโบลีกครับกับชลบุรี เอฟ ซี นะครับเพราะว่าสัญญาของกิดี้คายุกกับชลบุรี เอฟ ซี จะหมดลงพอดีนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับในแวดวงฟุตบอลไทยที่เรานำมาฝากกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับ อี พี อื่นๆในฟุตบอลไทยต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ